เลยตรงไปเลยสะพานสุดตรงนี้แล้วก็ชิดซ้าย อันนี้ก็ล้อซ้ายไปเรื่อยๆขึ้นนี่ก็ซ้ายเลย
กรมตำรวจเราน่าจะโดนมากกว่าไม่แค่เข้มงวดเลยเวลาเข้าไป จริงๆน่าจะจ้างบริษัทรอไฟเอกชนมาเลย เอกชนรอพอมันมามันกล้าตรวจหมดเลยนะสารวัตรมันไม่เว้นใครนะ
ใช่ ซ้ายไปซ้ายไป แล้วทหารไง
อืม
เห็นป่ะทหารที่มันเอาทหารที่มันที่ไม่ใช่ทหารมาอยู่กันเนี่ย
ครับ
แล้วมันไม่สนเลยพวกเนี้ย